สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมานึ่งกอยกิน เห็นบ่คะนี่ อันนี้เขาเอิ้นกอยค่ะ เราจะมาเบิ่งวิธีเขาเฮ็ดเป็นแนวใด แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้กอยนี่คือพี่เอื้อยเพิ่นเอามาให้นั่นนะ เพิ่นซื้อมาแต่ตลาด แล้วคือ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากล้องก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้คือกอยนึ่งสุกแล้ว อันนี้คือกอยนึ่งแล้วจะเป็นแบบนี้ สุกแล้วค่ะ ได้มาก็มาล้างน้ำหนึ่ง ก็เอาไปใส่หวด แล้วก็นึ่งประมาณ 20 นาทีนี่แหละค่ะ จากกอยสีขาวๆ มันก็สิเป็นสีเหลืองแบบนี้ อันนี้ฮ้อนๆ อยู่เด้อค่ะ นี่อายอยู่ แต่ว่านึ่งกอยนี่เขาบ่ให้กินตอนเย็นเด้ค่ะ เขาว่ามันบ่แซ่บเพิ่นว่า อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือบักพร้าวอ่อนขูด โดยที่บ่ต้องคั้นน้ำเลยค่ะนี่ เฮากินกับได้เลย แล้วก็จะเป็นอันนี้คือเกลือนิดหน่อย ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาล เอาเกลือโรยก่อนค่ะ เกลือโรยนิดหน่อย เสร็จแล้วก็น้ำตาลตาม น้ำตาลนี่แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ไผมักหวานก็ใส่หวาน ไผบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่ เดี๋ยวเบาหวานสิถามหาเพิ่นว่า อันเนี้ยใส่หน่อยนึง แล้วก็อันนี้ลงเลยค่ะ ปั๊บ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  แซ่บเลยพี่น้อง แต่ว่าให้เอาอันนั้นคั้นก็สิแซ่บคือกันนะนี่ เอามือคั้น แต่ตัวนี้ใส่ช้อนคั้นค่ะ เห็นบ่ น้ำตาลก็ให้มันทั่วนะคะพี่น้อง วิธีกินกอยบ้านเฮา แซ่บขนาด เดี๋ยวซิมกันเด้อค่ะ อร่อย มันๆ เค็มๆ หวานๆ มันก็จะอร่อย เอาตัวนี้บ่หวานปานใด ใส่อีก ใส่อีก มักหวานพี่น้อง มักหวาน เสร็จแล้ว ชึบ อันนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฟึบ แซ่บพี่น้อง แซ่บ จั่งซี้ จั่งซี้ อร่อยแฮง ถ้ามักมันกว่านี้อีก เอาบักพร้าวใส่ แต่ว่าย้านไอ ก็เลยใส่ครึ่งเดียวค่ะ แต่ว่าไผมักมันๆ ก็ใส่หลายๆ ก็ได้เด้อ แบบแซ่บ แบบแซ่บ <laughs> มันนี่แซ่บดี แซ่บดี ใส่ขาวๆ คำใหญ่ๆ อร่อยจังฮู้